สวัสดี อีกแล้วเนี่ยเสียงสูงเลยนี่ อ่ะวันนี้ดีกว่าวันนี้มีของแปลกของ item ที่เราเคยทำไปแล้วกับตัวนี้นะครับนูกันดั้มซึ่งนี่ชุด option ของมันนะฮะสวยงามตามท้องเรื่องเลยบอกตรงนะตัวนี้เท่ดีนะถึงเวลากับตัวนี้ครับอีกตัวหนึ่งตัว HiNu นะครับผมซึ่งของเดิมเนี่ยมันเป็นแบบนี้นี่มาดูใกล้ๆนี่นี่นี่หล่อป่ะหล่อป่ะเฟี้ยวไปเลยนะ วันนี้ดีกว่าเรามี option เรามี option ของมันอีกตัวหนึ่งกับตัว HiNu ตัวนี้นะครับนี่ High Mobility Backpack นะครับ Mobile Suit rx 78 วี ทู นะครับตัวนี้คือเป็นสเกลหนึ่งต่อร้อยคือตัวนี้ ค่ายนี้นะครับผมทำออกมาซึ่งเราเคยใส่ไปแล้วก็คือตัวนี้อย่างที่บอกไปรอเหลาเอาการเลยแต่ สำหรับ HiNu มันก็ต้องพิเศษมาเหมือนกันนะครับนี่ ประกอบแล้วมันจะเป็นอย่างนี้นี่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  นะฮะทำอะไรได้บ้างหนึ่งเนี่ยมันมีหัวเปลี่ยนให้เลยนะครับสองคือมี Hyper Beam Rifle มาด้วยสามแล้วก็ชุด option ที่มันเป็น backpack หลังเนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ยมาให้ซึ่งมันใช้อุปกรณ์ของเดิม ควบคู่กันไปนะครับอย่างสมมติว่าอ่าเนี่ยเรามาดูนะเนี่ยตรงเนี้ย ปีกหลังของมันเนี่ยตัวเนี้ยนะครับตัวนี้มันก็จะให้ออกมาที่มันเป็นแบบมีความเหลี่ยมความเท่มากนะครับผมแล้วก็ใช้อุปกรณ์เดิมบางตัวแล้วก็มีจุดขยับได้ด้วยเรามาดูกันดีกว่านะบอกได้เลยว่าเฟี้ยวเงาะกับเพาะแพะเลยนะครับผมเท่มากราคาอย่างที่บอกไปก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อย หนึ่งพันสองร้อย หรืออะไรประมาณนี้นะจ๊ะลองโทรไปถามเขานะครับอันนี้ได้มาจากร้านพีกันดั้มนะครับผมนี่เดี๋ยวขึ้นชื่อร้านให้นะครับผมเฟี้ยวมากนะครับเขาก็เอาตัวนี้เข้ามานี่ดูแผงแต่ละแผง ถุงเนี่ยเท่ดีนะเห็นไหมเห็นไหม
วันนิ่งวันนิ่ง
นี่นี่นี่ จากการต่อตัวไอ้นูกันดั้มไปอ่ะเนื้อของ พลาสติกเนี่ยก็ถือว่าใช้ได้เลยนะครับไม่ได้ไม่ได้ไม่ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ดูแย่เลยนะครับ ถุงที่สามถุงที่สี่ ถุงที่ห้าถุงที่หก ถุงที่เจ็ด ถุงที่แปด ถุงที่เก้านะครับผมซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นโครงในของตัวปีกวิงของมันแล้วครับแล้วก็ใช้ ร่วมกันเนี่ยอย่างตัวนี้เนี่ยเห็นไหมเนี่ยเนี่ยมาแทนอันนี้นะครับผมซึ่งการดีไซน์มันค่อนข้างที่จะดูเท่กว่ามีอะไรมากกว่ามันดูมีอะไรมากกว่ามีทั้งปืนมีทั้งหัวมาให้ใหม่นะครับผมมีทั้ง option เยอะแยะมากมายไปประกอบดีกว่าเพราะแผงมีเนี่ยมีมีมีเป็น part ใสๆมาให้ด้วยนะจ๊ะอ่ะไปดูดีกว่า HiNU ตัวเนี้ยประกอบแล้วใส่ option ตัวนี้เข้าไปตัว backpack เนี่ย ว่ามันจะหล่อแค่ไหน นะแล้วก็มาดูกันดีกว่า นะว่ามันคุ้มหรือเปล่าแต่ผมบอกเลยใครที่มี HiNU เนี่ยต้องจัดเพราะประเทศไปดูประกอบกันเลยดีกว่าจ้า เอาเสร็จเรียบร้อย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 แล้วเพื่อนๆนี่ ชุดแต่ง HiNU นะครับผมอย่างที่เรา ได้รีวิวตัว ตัวมันเดิมๆไปแต่นี้ ชุดแต่งของมันชุดแต่งก็คือชุดแต่ง backpack หลัง เอออย่างนี้เฟี้ยวไปเลยทีเดียวเฟี้ยวไปเลยทีเดียวเนี่ยของมันของเก่ามันจะเป็นแบบนี้มันจะเป็นโค้งๆเห็นไหม เนี่ยมันจะเป็นโค้งๆเห็นไหมอันนี้ของแต่งของมันนี่มาดูเน่เน่เน่มันมี option นะมีติ่งมีอะไรเงี้ยขึ้นมานะฮะเนี่ยความดีไซน์ของมันเนี่ยมันก็จะเป็นเหลี่ยมๆขึ้นนะฮะมันก็มีไอตัวนี้มาให้มันมีเหลี่ยมเนี่ยเห็นไหมแตกต่างกันพอสมควรเลยมันมีความเฉี่ยวขึ้นมานะแต่คือว่าไอตัว ฟินตรงเนี้ยมันก็เป็นของเดิมนะครับก็คือว่ามีให้นี้มาแล้วก็มีหัวนี่หัว ให้หัวมาใหม่หนึ่งอันนะจ๊ะ เฟี้ยวไปเลยทีเดียวผมบอกได้เลยว่าสร้าง ความที่มัน ดีไซน์สวยขึ้นมาสีมันก็ให้มาที่เป็นสีเนี่ยมันก็เป็นสีสีเดียวกับตัวที่ของบันไดเลยนะมันเป็น option เหลี่ยมขึ้น ดีไซน์ขยับได้มากขึ้นนะครับแล้วก็ดูเป็น เท่เท่ อะไรประมาณนี้นะครับผมก็ถ้าเกิดใครมี นูสีม่วงเนี่ยก็สามารถที่จะติดชุด wing แบบนี้ได้นะจ๊ะเท่เหมือนกันพอดี ติดออกมาเนี่ยดีไซน์ของมันเนี่ย มันก็ดูแบบ ความเท่ขึ้นมาอีกนิดนึงนะจ๊ะแต่คืออาจจะไม่ได้ดูแดกแตกต่างจากพวกนูตัวสีขาวน้ำเงินอะไรประมาณนี้แต่ถามว่าโดยรวมเท่ไหมเฮียบอกเลยว่าเท่มากมันดูความ อ้าวเฮ้ย เท่ขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับถ้าเปลี่ยนขึ้นมาก็ใครชอบก็ไปลองดูร้านพี กันดั้มเฮียซื้อมาประมาณพันหนึ่งพันกว่าบาทอะไรประมาณนี้นะฮะก็ลองดูนะจ๊ะก็ไอเอามาให้ทุกคนได้ดูกันว่าถ้าเกิดใครอยากเปลี่ยนชุดแต่งหรือว่าเอ่ออยากเปลี่ยนบรรยากาศ ให้มันเท่ขึ้นมาก็จัดได้ไปลองดูครับผมก็เฮียก็เอามาติดเพราะว่าตัวนู้นเฮียมีอยู่แล้วตัวนี้ก็เลยจัดมาให้มันเหมือนกันนะจ๊ะถ้าใครชอบฝากกด subscribe ไลค์แชร์กันด้วยครับอันนี้เป็นแค่ชุดแต่งอย่างเดียวนะจ๊ะโอเคไปแล้วครับผมคลิปนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับผมบ๊ายบาย